สวัสดีด้วยนะครับ อยู่ในรายการ Raibradder Gamer นะฮะ วันนี้ก็จะมา ผจญภัย เหมืองใต้บ้านกันนะครับ โอเคฮะ เดี๋ยวก็เตรียมของกันก่อนนะฮะ ท็อตมีเยอะอยู่ โอเคครับ งั้นไปกันเลยดีกว่าครับ ลุยเหมืองใต้ถ้ำครับ โอเค เป็นมอนแล้ว ผมไม่ชอบมอนนะฮะ ใต้ถ้ำ ไปกันเลยครับ ไปกันเลย ไปกันเลย ไม่รู้มันใหญ่หรือเปล่านะ ถ้าไม่ใหญ่แบบ มันจะมีสามสี่สามสองทางเนี่ยแหละ นะฮะ คือถ้าสองทางนี้จบนี้ ผมก็เลิกนะฮะ ถ้ามันไม่มีไปทางไหนต่อนะฮะ โอ้โห คราวนี้ ลึกฮะ โอ้แสงไฟมาช้ามาก ไอรอนแน่ เอาไม่ใช่ งานนี้มีจบยากครับ ทางแยก เดี๋ยวเราค่อยขึ้นไปจบคลิปบนบ้านนะฮะ โอเคครับ โอ้ย โอเค หลังอย่างนี้อย่าเจอลาวาเลย นะฮะ โอเคครับ เมื่อกี้เจอโคนะฮะ เดี๋ยวค่อยขุด เจอเหล็กครับ ตะลุยหาแร่กันนะครับ เควสแร่ ยังไม่ครบ นะฮะ เควสแร่นี้ยัง โอ้ ขาดสอง ผมมีแค่สองอันเอง แร่ที่มีนะฮะ มีอยู่สองอัน ตันแล้วครับ ผมว่าทางเรียบ ถ้ามันยังเรียบต่อไปก็ตัน ไปกลับไปขุดเหล็กครับ โอ้ยแมง นะครับ ไปขุดเหล็กกันก่อน อ๋อมีอันเดียวเองเหรอ อุตส่าห์เตรียมที่ขุดเหล็กเผื่อได้เจอไดมอนด์นะฮะ ไม่เจอแล้วแหละ อย่างนี้ โอ้ ดูสิ นี่ โอ้โห โหไปทางนี้ดีกว่าฮะ ถอดก่อน ถอดปลั๊กยากนะฮะ เพราะว่า เอาขึ้นไปไม่ได้ อ้าย อ้าย นะฮะ โอ้ย ขออภัยด้วย เมื่อกี้นะฮะ ตัน ไหม เฮ้ย ยังอีกเฮ้ย ไม่เจอแร่เพิ่มเติม มันไม่น่าจะตันแค่นี้นะ ไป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  จบคลิปอะไรสั้นอย่างนี้เหรอ อ๋อ พอดีเลย เจอเหล็ก ก็ขุดไปด้วย นะฮะ แน่นอนว่าเดี๋ยวเรามีเล่นหลังไมค์สักนิดนึง นะ แบบสร้างบ้านเพิ่ม ทำให้บ้านหลังใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยนะฮะ แต่ถ้าเควสอะ ผมจะไม่ทำล่วงหน้า แต่จะทำคล้ายๆกับเหมือนฟาร์มอะฮะ ที่ผมทำไป จะแบบประมาณว่าเตรียมให้พร้อมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ที่ยังไม่พร้อมก็คือเมล็ดข้าวครับ อัดคลิปแล้วเพิ่งมานึกออกว่าเม็ดข้าวยังไม่เอามาเลย โอเคครับ เราโหบัก เราจะเอายังไงดี อ๋อ ที่ขุด โอเค เราก็จะไปต่อเลยนี่ครับ โล่งเชียว สรุปว่าไม่มีนะฮะ ทางนี้ ทำไมมันขุดง่ายกว่าพาร์ทก่อนวะ ไม่เข้าใจ บายบาย แสดงว่าแถวนี้มันน่าจะกระตุกอยู่ มันจะแหลกอยู่แถวนี้นะฮะ โอเคครับ แล้วก็ มีโคอยู่ตรงนี้ เอาโค ขุดโค แล้วนี่เราจะขึ้นไปยังไงอ่ะอยู่ดีๆก็ตกลงปุ๊บลงมาเลย ขุดไปก็ได้นะจากนั้น ทางนี้ไปหมดแล้ว โอเคเราไปหมดแล้วนี่หว่า สรุปว่าใต้บ้านเราก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมาก เอ้านี่ก็ยังไม่ได้เก็บอีก ไม่เก็บเลย ก็จะขุด หินมา โอเคครับ นะ โช เดะ มันติดอะไรปะเนี่ยทำไมมันขึ้นไม่ได้ได้ละได้แล้วได้แล้ว เสียงอาจจะเบาไปนะฮะบางทีขออภัยด้วยครับ เพราะว่าบางทีเล่นเพลินไปก็เสียงเบาบ้างอะไรบ้างนะฮะ หลอยองขึ้นไม่รอด ขึ้นไปสี่โอ้โห ได้ละหายแหลก แหลกเลยขึ้นได้ เอาไงดี เก็บ เอา ทำไมมันอึบจ้า โอเคครับ ก็คือจุดนี้นี่ เฮ้ยยังตรงนี้ยังไม่ไปโอเคครับลุยต่อ โคแยะ เป็นอะไรกับโคนักหนาวะ โคแรกๆถ้าว่าเจอดีใจแบบอย่างกับจะตายเลยครับ แต่หลังๆนี่เห็นขี้หน้าแล้วอยากจะอ้วก นี่เหมือนจะทางใหญ่นะเนี่ย เดี๋ยวเอาวางท็อตเลย เจอไอรอนนะ ไอรอนช่วงนี้ก็เริ่มแล้วเริ่มรำคาญแล้วนะฮะ โอ้หล่นลงไป อุ๊ยอ๋อ พอจะได้เอ็กซเรย์ดูนะฮะ เพราะความรู้สึกว่าสถานีจะ ตันแล้ว ตันปะ ไม่ตันปะเนี่ยโอ้ ลงเรื่อยลงเรื่อยครับ ลึกเข้าเรื่อยฮะ เนี่ย ยิ่งลึกยิ่งตันนะสรุป เคหาแร่ ไม่ใช่หาแร่หรอก หาทำต่อ ไม่เจอเนี่ย โอเคครับ เพื่อ part นี้นานอีกสักนิดนึง ขอทำอะไรหน่อยแล้วกันนะฮะ ให้มันนานอีกสักนิดนึงนะฮะ เพราะว่ามันไม่นานเกินก็ไม่หนุกนะฮะ หาลาวาครับ ลาวา ลาวา โอ้ diamond เต็มเลย ลาวาอยู่ไหนอะ ไม่มีนะครับแถวๆนี้ โอเคครับ งั้นเราขึ้นข้างบนดีกว่าครับ บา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  สแกนนี่ไม่ได้หาแร่นะฮะ หาลาวาครับ ถ้าเจอลาวาก็ต้องเจอถ้ำขนาดใหญ่เลยแหละ ทำไมมันกระตุกงี้เนี่ย ขออภัยด้วยนะที่ใช้มอดเอ็กซเรย์นะครับ เพราะว่ามันอยากจะให้นานกว่านี้นะฮะ เพิ่ง part ที่แล้วเพิ่งบ่นไปเองว่าไม่ชอบนานๆ เอาแล้ว part นี้มันตะลุยถ้ำไงฮะ ไม่นานไม่ได้ครับ โอเคครับ อู้ลืม เกือบไป ดีนะเห็น สรุปเจอแต่แร่เหล็กนะครับ เจอแต่แร่เหล็ก ต่อไป หาเหล็ก อู้ พูดผิด จะบอกว่าหา redstone รู้สึกว่าเหล็กกับ redstone สองอันนี้ทำอะไรได้หลายอย่าง นะฮะ เฮ้ย quest ตอนจบนี้ไม่รู้จะเป็นยังไงกันนะครับ quest ตอนจบ ไปนรกนะ ไปนรกเสร็จเอาของมาเก็บ แล้วก็ นะ มันจะมีเสียงเบาเป็นท่อนๆไปนะครับ เพราะว่าเอาโทรศัพท์ห่างจาก ตอนที่ผมพูดแล้วผมยื่นออกไปด้านหน้าหน่อยไง นะฮะ โอเค โคอันหนึ่งก็เผาไอรอนได้ตั้งเยอะแล้ว นี่โคตั้งหลายอัน โอ้ย ไม่เป็นไรเอาไปทำท็อตได้ตั้ง4อยู่ คุ้มอยู่ใช้โค แต่ที่คุ้มกว่าก็คือ block of coal ครับ น่าคุ้มเขาเรียก คุ้มยังไง มันเผาได้100ชิ้น เฮ้ย100ชิ้นอะ100ชิ้นนั่นไอ้นู่นนะลาวามันเผาอะได้เป็น100ชิ้น นะฮะ ตั้งไว้นานมันก็หายเหมือนกันนั่นแหละ ขึ้นมาตอนกลางคืนพอดีเลย โอเคครับ ก็ โอ้ เดี๋ยวทอดกัน ทอด โป๊ะ มืดเกิน กว่าไฟจะมา โอ้ย ไอรอน เก็บก่อนครับ ได้เยอะเกิน เฮ้ย ล้อเล่นนะ ไม่เยอะเลย เจออยู่2อย่าง เดี๋ยวผมจะไปโหลด mod ครับไอ้นู่นดีกว่า ครับไอ้พวกไข่อะแบบไอ้นั่นอะไอ้เนี่ย spawn อะไอ้แบบเนี้ย นะฮะแบบนี้แบบนี้ไอ้พวกเนี้ยผมจะไปโหลด mod ครับมา โอเคทีนี้ก็นอนก่อนละกัน ต่อไปก็ ทำคลิปจบกันนะครับวันนี้ลงถ้ำมา ก็ต้องใช้ที่ขุดครับในการจบคลิป อ๋อ โอเค สำหรับวันนี้ก็อ้าว skin อ๋อผมเพิ่งโหลด ลบ skin นะฮะเอ้ยลบไอ้ BlockLauncher ครับ skin เลยยังไม่ได้ลง ขอไปด้วยนะฮะก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย